สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอย2ค่ะ เคยเป็นเหมือนเจ๊กุ้งไหมคะ เวลาหั่นหอมแดงนี่แหละค่ะ แสบตาจริงๆเลยล่ะค่ะ วันนี้มี2ข้อต้องรู้นะคะ เกี่ยวกับการหั่นหอมแดงค่ะ เริ่มที่ข้อแรกก่อนเลยนะคะ หลังจากเราปอกหอมแดงเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ให้นำไปแช่น้ำแบบนี้ค่ะ ใช่แล้วค่ะ แช่น้ำแบบนี้ละค่ะ แล้วนำไปแช่ในตู้เย็นนะคะ 30 นาทีนั่นเองค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วนะคะ ให้นำหอมแดงออกจากตู้เย็นค่ะ แล้วนำไปซอยได้เลยค่ะ วิธีนี้นะคะ จะทำให้เราหมดปัญหาในการหั่นหอมแดงแล้วแสบตานั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ เรามาดูข้อที่2กันเลยค่ะ ข้อที่2ก็ง่ายไม่ยุ่งยากค่ะ เวลาหั่นหอมแดงนะคะ ให้หั่นตามแนวขวางของลูกหอมแดงค่ะ เดี๋ยวเจ๊กุ้งจะทำให้ดูนะคะ หั่นแนวขวางแบบนี้ละค่ะ ได้ผลดีทีเดียวค่ะ หมดปัญหาเรื่องแสบตาได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ